สวัสดีครับ เจอกันอีกแล้วกับรายการโอ้โหเกษตร วันนี้เราจะพาไปดูการเกษตรที่อยู่ทาวน์โฮมแต่ทำการเกษตรได้ครับ ไป สวัสดีครับพี่ไผ่
สวัสดีครับ
เรารายการโอ้โหเกษตรนะครับ มาตามหาพี่ไผ่ถึงที่เลยครับวันนี
ยินดีต้อน้รับครับพี่
ครับผมสวัสดีครับไปเข้าไปบ้านพี่ไผ่กันดีกว่า
ครับ ไป
นี้ต้องสวัสดีพี่ไผ่ด้วยนะครับผมเจอกันกับพี่ไผ่ตัวเป็นกับการทำเกษตรรูปแบบใหม่จากมนุษย์เงินเดือนครับผม
สวัสดีครับ ครับ อ่าฮะ
ฝากพี่ไผ่แนะนำชื่อตัวเองหน่อยครับผมมองกล้องด้วยครับ
ครับ ชื่อไผ่นะครับปัจจุบันก็ทำงานประจำด้วยแล้วก็เลี้ยงด้วงอยู่ที่บ้านด้วยครับเป็นรายได้เสริม
ชื่อจริงนะครับพี่
ชื่อศักดิ์สิทธิ์ครับ ทัพหงสา ครับผมอายุนะ
อ๋ออายุไม่ต้องครับ <laughs> อายุเป็นเพียงตัวเลขก็หน้าตายังหล่อเหลาอยู่เลยนะครับ
<laughs> ครับผม เพิ่งเบญจเพสเพิ่งเบญจเพส
อ๋อเพิ่งเป็นจเพศเพิ่งเป็นจเพศ
<laughs> ครับพี่
พี่ไผ่มีลูกยังครับ
มีนะครับหนึ่งคนพี่
มีครอบครัวนะครับ
ครับ แต่งงานแล้วมีลูกแล้ว
เราผมก็งงนะครับในหมู่บ้านอย่างเงี้ยแล้วก็เป็นทาวน์โฮมอย่างเงี้ยแต่มาทำการเกษตรได้ที่มันเป็นรูปแบบใหม่และแปลกกว่าคนอื่นด้วยแล้วทำไมถึงมาทำการเกษตรเลี้ยงหนอนครับ
ครับ ครับ อ่า อืมอย่างแรกเลยนะพี่ผมมองว่า ผมอยากทำอะไรอยู่ที่บ้านผมขี้เกียจออกไปเดินทางอ่ะมันรถติดอ่ะกรุงเทพอ่ะน่าเบื่อ ก็เลยเจอโปรเจกต์นี้เฮ้ยมันสามารถเลี้ยงที่บ้านได้ แล้วแล้วจะดีกว่าไหมถ้าเลี้ยงแล้วมันสะอาดแล้วมัน save เรื่องกลิ่นได้ผมสามารถเลี้ยง ในพื้นที่บ้านผมโดยที่ไม่รบกวนใครเขาได้ผมก็เลยสนใจที่จะเลี้ยงตัวนี้พี่
อ๋อด้วงมันไม่เสียงดัง
ใช่ไม่มีเสียง
ไม่รบกวนคนอื่น
ครับถ้าดูแลดีนี่เรื่องกลิ่นนะไม่มีปัญหาเลย
กลิ่นไม่มีอยู่แล้วเพราะมันกินมะพร้าว
ใช่ครับ
มะพร้าวก็ไม่มีกลิ่นนะครับ
อ่า ครับ
ผมเข้าใจละแล้วเราทำงานบริษัทเนี่ย
ครับ
เราทำงานบริษัทแล้วหันเหยังไง ถึงมาเอาด้วงเนี่ยมาใส่กระมังแล้วเลี้ยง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 อย่างเงี้ยหันเหชีวิตยังไง
โอ้ อันนี้ ใน YouTube มีเยอะแยะเลยศึกษาจากใน YouTube เอา ว่าวิธีการเลี้ยงเขาเลี้ยงยังไงดูแลยังไง ผมชอบตรงที่ว่า มันไม่ต้องดูแลมาก
มันไม่ต้องดูแลมาก
ก็คือมันมีระยะการดูแลของเขาอยู่ครับผม
แล้วชีวิตงานกลางคืนยังมีด้วยใช่ไหมครับผมเห็นในเฟซพี่
มี <laughs> มีเลยครับเล่นดนตรีด้วยคือเล่นดนตรีด้วย
โอ้โหเล่นดนตรีด้วย
ครับก็ทำควบคู่กันไป
ทำงานบริษัทด้วยเล่นดนตรีด้วย
ครับ
เลี้ยงด้วงอีก
ครับ
รายได้เนี่ยผมบอกเลยรายได้ต่อเดือนที่พี่เลี้ยงด้วงเนี่ย กับงานบริษัทเนี่ยสูสีกันไหมครับ
ก็ได้อยู่นะพี่นะพอได้อยู่พอได้อยู่ครับ
ก็คือเราจะมีรายได้ต่อเดือนเนี่ยจากการแปรรูป ใช่ไหมครับ
อ่าครับ
แปรรูปด้วงแล้วก็ส่งขายพ่อพันธุ์แม่พันธุ์ถูกไหมครับ
ใช่ ครับ
พ่อพันธุ์แม่พันธุ์เนี่ยผมอยากจะรู้ก่อนว่าตอนแรกที่พี่ไผ่เอามาเนี่ยเอามาซื้อมาเนี่ยแล้วเราศึกษาจากที่ไหนก่อน ถึงจะได้พ่อพันธุ์แม่พันธุ์
อ๋อพอดีมีเพื่อนผมเลี้ยงอยู่ที่ บางบัวทองก่อนเขาแนะนำมา ก็มีเพื่อนช่วยช่วยด้วยเกือบ100%เลยว่าหาพ่อแม่พันธุ์มาให้เราได้ใช้มาเริ่มผลิตอะไรอย่างเงี้ยพี่ก็เริ่มต้นมาจากเพื่อนก่อนเลย เพื่อนเป็นคนนำทางมา
เพื่อนเป็นคนนำทางมา
ครับผม
ไอ้ด้วงเนี่ยกิโลหนึ่งอ่ะที่เขาให้ขายกันเนี่ย คือตัวที่สำเร็จรูปแล้วที่เขาพร้อมไปแปรรูปแล้วพร้อมไปทอดพร้อมไปทำ อาหารการกินแล้วมันมีหลายเมนูมากเลยเนี่ยพี่ผมเห็นแล้วเนี่ย
ใช่ครับ
กิโลเท่าไหร่
ส่วนตัวผมขายอยู่ที่300 บาท
300 บาท
ครับผมต่อ1 กิโล
ไม่ถูกเลยนะครับ ได้ราคาอยู่300 บาทโอ้โห
ครับพี่
แล้วพ่อพันธุ์เนี่ยคู่หนึ่งที่เราซื้อมาจากตอนแรกเลยเนี่ยราคาเท่าไหร่
อ่า พ่อพันธุ์คู่ละ10 บาทครับ
คู่ละ10 บาท
ครับ
แล้วทุกวันนี้เราขายพ่อพันธุ์ให้กับเกษตรกรคนอื่นเนี่ยคู่ละเท่าไหร่
ก็คู่ละ8 บาทถึง10 บาทเหมือนกันก็จะอยู่ในเรทนี้ครับ
8 บาทถึง10 บาท ต่อเดือนเนี่ยเราขายพ่อพันธุ์แม่พันธุ์นี่คือเยอะเลยใช่ไหมครับ
ก็ได้อยู่พี่
ก็มีรายได้สองทาง
ใช่
เอาแล้วไอ้พวกมะพร้าวเนี่ยเราไปหาจากไหน
ก็สั่งครับมีเจ้าประจำ
เจ้าประจำก็คือไปสั่งมาแล้วก็เลี้ยง
ครับอยู่ละแวกเดียวกัน ใช่เรา
ก็คือเรามีต้นทุนมีไอ้ตัวปิดมีกระมังก็เลี้ยงได้แล้ว
ครับ ใช่
แล้วก็มีพ่อพันธุ์แม่พันธุ์
ใช่
เอาแล้วในระยะเวลาเนี่ยพ่อพันธุ์แม่พันธุ์ที่เราเลี้ยงเนี่ยตอนหนึ่งคู่เนี่ยเขาจะออกลูกด้วงประมาณกี่ตัว
ต่อหนึ่งคู่ ระยะเวลาที่เราวางไว้ประมาณ15 วันเขาจะให้ ผลผลิต ที่เป็นไข่นะพี่ประมาณ50 ฟองต่อวัน
50 ฟองต่อวัน
ใช่
50 ฟองต่อวันเนี่ย ในกระมังหนึ่งเหรอครับต่อหนึ่งคู่
ใช่ครับ ใช่ไม่ไม่ครับทั้งหมดเลยที่เราปล่อยลงไป
อ๋อทั้งหมดเลยที่เราปล่อยลงไป
เฉลี่ยรวมประมาณ50 ฟองต่อวันที่เขาจะไข่ไว้
อย่างนั้นเราก็ต้องมาแยกมาคอยแยกกระมังอีกใช่ไหม
พอถึงเวลา15 วันก็จะเอาพ่อแม่พันธุ์ออกแล้วจะปล่อยให้ลูกเขาโตอยู่ในกระมังต่อไปใช่
โตไปเรื่อย เราก็ใส่อาหารให้เขากินอยู่อย่างนั้นเลย
ใช่ครับแล้วก็ถึงรอบเปลี่ยนอาหารก็ต้องเปลี่ยนตามอายุของเขาเพื่อ
ไอ้ที่ผมบอกหนอนเนี่ยมันคือด้วงมะพร้าวใช่ไหมครับ
ใช่พี่ดวงมะพร้าว
ผมก็ตกใจพี่ไผ่เลี้ยงหนอนเลี้ยงหนอน
โหภาพแต่ภาพลักษณ์มันก็หลายคนกลัวนะ
เลี้ยงหนอน
นะฮะแต่ผม ตอนแรกผมก็ มีแบบเขินๆนิดนึงแต่พอได้กินเท่านั้นแหละ เปลี่ยนวิถีเลย เลี้ยงเลย
แต่ตอนนั้นนะผมดูในเพจของพี่ไผ่เนี่ย
ครับ
รู้สึกตกใจมากเลยพี่ไผ่เอาไอ้ตัวหนอนเนี่ยไอ้ตัวด้วงมะพร้าวเนี่ยมาแหย่ใส่ปากอย่างเงี้ย กินไหมครับ
<laughs> กินพี่กินกินกินสดเลย
กินนะครับมันรู้สึกยังไงครับมันรู้สึกยังไง
อ่ามันก็จะมัน มันๆแล้วก็หวานนิดๆแต่มันมีน้ำจิ้มช่วยพี่นะมันก็อร่อยดี ครับ
<laughs>
แต่ว่าถามว่ากินเยอะ มันไม่ได้กินเยอะขนาดนั้นพี่กินเหมือนกินให้รู้อยากรู้เหมือนที่เขากินกันใน YouTube อะไรเงี้ย
อืม
แล้วเราเลี้ยงเองเราก็อยากรู้ว่ามันกินได้จริงหรือเปล่า เฮ้ยกินได้ <laughs> อร่อยดี
แต่วันนั้นผมเข้าไปดูนะเห็นพี่ไผ่ไปนั่งดองน้ำปลาอยู่
<laughs> โอ้ เมนูนี้เพื่อนพาไปเพื่อนพากินเพื่อนใช่ฮะ
อ๋อเพื่อนพาไปกินนะครับ อืมวันหลังผมต้องลองชิมบ้างแล้วนะครับอ่ะเดี๋ยวเราให้พี่ไผ่พาดูตัวพ่อพันธุ์แม่พันธุ์หน่อยนะครับว่าเป็นยังไง
ครับ
ผมก็ไม่กล้าคุยเลยพี่ไผ่ ผมไม่กล้าคุยเลยพี่ไผ่ลองคุยให้หน่อยครับมันเป็นยังไงอันนี้คือมะพร้าวอะไรเนี่ยพี่ไผ่
ครับ เปลือกมะพร้าวสับครับ
เปลือกมะพร้าวเปลือกมะพร้าวสับธรรมดานะครับอุ้ยนี่ไงผมเจอแล้วตัวมัน
เอาไว้ ใช่ครับ อ่านี่คือพ่อแม่พันธุ์เขา
อันนี้ คืออะไรเนี่ยอันนี้ขาวๆเนี่ย
อันนี้จะเป็นสาคูบดครับพี่
อ๋อที่เขาบอกว่าด้วงสาคูด้วงสาคูนี่ก็คือตัวนี้ด้วยใช่ไหมครับ
สั่งมาเลี้ยง ใช่ครับ ใช่ครับ
ต้นสาคูบดเลยเหรอครับ
ต้นสาคูบดเลยพี่น่า
ไม่เคยเห็นเลยนะต้นสาคูเป็นไง <laughs> อันนี้เจออีกแล้วตัวนึง อันนี้คือพ่อพันธุ์แม่พันธุ์
ครับ ครับพี่
แล้วพอมันออกลูกครับผสมพันธุ์กันเสร็จ มันก็จะเป็นแบบอ่างต่อไปเลยใช่ไหมพี่
ใช่ครับตัวนี้พ่อแม่พันธุ์ผมจะ
อ๋อ
ปล่อยนับจากวันที่ปล่อยมา15 วันผมจะเอาพ่อแม่พันธุ์ออก
อ๋อมะพร้าวพันธุ์ออก
ครับแล้วก็ให้ลูกเขาโตอยู่ในเนี้ยแล้วเราก็เอาพ่อแม่พันธุ์ไปลงกระมังใหม่ได้เลย
อ๋อลูกกระโตอย่างนี้ อืม
ครับ
แล้วเราไปดูตัวที่มันติดแล้วไปดูตัวที่มันติดแล้ว
อ่าตัวนี้ติดแล้ว
โอ้ยตัวที่มันติด
จะอยู่ในนี้
ผมก็ไม่กล้าคุยเหมือนกันอ๋อเนี่ยมันจะเป็นตัวเด็กมันจะเป็นตัวเด็กแบบนี้ก่อน
ครับมันจะมีหลายไซส์ขึ้นมา
มันจะเป็นตัวเด็กอ๋ออันนี้ก็คือไอ้ขุยมะพร้าวเหรอพี่
หลายรุ่นหลายรุ่น นี่สาคูที่เขากินแล้วเขาจะ ขี้ไว้ข้างบนข้างบนมันจะดำๆหน่อยใช่
ขี้ไว้ข้างบน แล้วอย่างเงี้ยถ้าขี้มันอย่างเงี้ยเราไปทำอะไรได้พี่
อันนี้อะครับอันนี้ถ้าเอาไปตากแห้งเป็นปุ๋ยได้พี่
อ๋อเป็นปุ๋ยได้ไปใส่ต้นไม้ต่อได้เอาได้ประโยชน์หลายอย่างเลยเนาะ
ครับ ใช่ใช่ ใช่ครับ
ได้ประโยชน์หลายอย่างมากเลยเนี่ยโอ้โหเห็นแล้วเห็นแล้ว เยอะมากครับ เงินทั้งนั้นเลยอะพี่
<laughs> ครับพี่
เงินอย่างเดียวเลยเนี่ยเงินโอ้โหผมเห็นแล้วเงินทั้งนั้นเลยเนี่ย ต้องซื้อกลับบ้านสักโล2 โลแล้วเนี่ย
โหถ้าได้กินนะพี่ฮะ
โอ้โหสุดยอดครับ
ติดใจ
สุดยอดสุดยอดแล้วเรามาดูเนี่ยพอนี้มันเป็นตัวอ่อนๆอย่างนี้ละตัวเด็กๆละผมอยากจะรู้ไซส์ต่อไปเป็นไงพี่
ครับ ครับ แต่ตัวนี้ก็จะโตขึ้นมาหน่อย
โอ้โห ครับท่านมันเยอะอย่างนี้ครับท่าน นี่คือนี่รอขายใช่ไหมพี่
อ๋อนี่ยังครับอันนี้ไซส์ยัง baby อยู่
ยังไม่บีอีกเหรอเนี่ย
น่าจะได้สักประมาณ
ถ้าตัวใหญ่ไม่ใหญ่อย่างนี้เลยเหรอพี่
7-8 วัน น้องๆนั้นเลยน้องๆนั้นเลยประมาณนิ้วโป้งเนี่ยตัวเท่านี้เลย
โอ้โห ชีวิตพนักงานบริษัท
ครับ
ชีวิตพนักงานดนตรี พลิกผันมาทำการเกษตร วันนี้ผมต้องบอกว่าพี่ไผ่มันสุดยอดจริงๆครับสุดยอดมากเลยพี่ไผ่
เอาครับเอาครับพี่
ผมบอกเลยวันนี้พี่ไผ่ประสบความสำเร็จแล้วจากการที่ทำการเกษตรเล็กๆมีการเกษตรของตัวเองและอยู่ได้
ใช่
อยู่บนพื้นของตัวเองได้แล้วมีความสุขแบบนี้แล้วก็เอาการเกษตรของพี่ไผ่เนี่ยเลี้ยงครอบครัวได้
ครับ
ก็ถือว่าพี่ไผ่ประสบความสำเร็จแล้วนะครับจากการทำเกษตรที่แบบ อยู่บ้าน แล้วก็มีความสุขทำงานบริษัทไปด้วยแบ่งเวลายังไงเนี่ย
ก็ ไอ้อย่างที่บอกว่าตัวเนี้ยมันไม่ต้องดูแลเขามากมันทำให้เรามีเวลาที่จะทำอย่างอื่นได้ทำเวลางานประจำแล้วก็ ช่วงเย็นๆเนี่ยกลับมาดูแลเขาบ้างนิดหน่อย4-5 วันดูเขาทีไม่จำเป็นต้องดูทุกวันมันก็ตอบโจทย์กับเรา มันทำให้เราไม่เหนื่อยมากพี่
ความสุขมันอยู่ตรงนี้ครับผม ฝากท่านผู้ชมด้วยนะครับ วันนี้รายการโอ้โหเกษตรพามาเจอกับ ผู้เลี้ยง ด้วงหรือว่า
ครับ
ด้วงสาคูตัวเป็นๆแล้วพี่ไผ่นี่เองครับ
อืม ได้ครับ
วันนี้ก็ฝากขอบคุณพี่ไผ่ไว้ด้วยนะครับสวัสดีคัรับขอบคุณครับ
คร บขอบคุณครับขอบคุณครับ